กสทชเกี่ยวข้องตรงๆเลยก็คงเป็น call center
อืม
เพราะเป็นเรื่องที่โทรเข้ามาคือเหยื่อเนี่ยหรือผู้เสียหายนี่อยู่เฉยๆและมีการก้าวล่วงสิทธิ์คือมีการโทรมากวนส่งข้อมูลส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์เข้ามาเพื่อให้เหยื่อเนี่ยติดตั้งโปรแกรมเข้าไปในมือถือ
ค่ะ
รวมทั้งการหลอกด้วยคำพูดกสทช.ได้ดำเนินการแก้ไขโดยการออกประกาศ
ค่ะ
ให้ยืนยันตนเราเชื่อว่ามันลดได้ถ้าเกิดระงับซิมอย่างเดียวยังเอาไม่อยู่เนี่ยนะ
อืม ๆ
เราก็จะก้าวเข้าไประงับโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายใช้ด้วย
กสทช.เอาจริง บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วันนี้เรามาดูกันว่ากสทช.จะมีวิธีการจัดการกับแก๊งพวกนี้ยังไง กับพลตำรวจเอก ดอกเตอร์ณัฐธร เพราะสุนทร หนึ่งในคณะกรรมการ กสทช.กันค่ะ อยากจะทราบว่ากสทช.เองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมดูแลเกี่ยวกับสื่อสารคมนาคมตรงนี้เนี่ยเราเข้ามามีบทบาทในเรื่องการสกัดกั้นกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือหลอกลงทุนยังไงบ้างอะคะ
กสทช.เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตจากกสทช.โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการด้านโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องในกรณีนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะใช้เรื่องซิมเรื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่เรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรื่องสัญญาณโทรศัพท์สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัย
อ
ที่คนร้ายืใช้ในการโทรเข้ามาหลอกเหยื่อในประเทศไทยรวมทั้งส่งข้อมูลแนบลิงก์แล้วก็พฤติกรรมการกระทำความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับซิมเสาสายมันก็จะพันมาถึงภารกิจของกสทช.
ม ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบการกระทำความผิดในรูปแบบไหนมากที่สุดอะคะ
คือที่กสทช.เกี่ยวข้องตรงๆเลยก็คงเป็น call center
อืม
เพราะเป็นเรื่องที่โทรเข้ามาคือเหยื่อเนี่ยหรือผู้เสียหายนี่อยู่เฉยๆและมีการก้าวล่วงสิทธิ์คือมีการโทรมากวนส่งข้อมูลส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์เข้ามาเพื่อให้เหยื่อเนี่ยติดตั้งโปรแกรมเข้าไปในมือถือ
ค่ะ
รวมทั้งการหลอกด้วยคำพูดอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นปัญหากวนใจของคนทุกชนชั้นในสังคมเพราะแต่ละวันเนี่ยบางท่านก็รับถึงสามหรือสี่สายต่อวันนะเป็นสิ่งที่น่ารำคาญใจมากนะถึงแม้ว่าอาจจะหลอกไม่สำเร็จหลอกสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่เขาก็พยายามใช้วิธีการเหล่านี้โดยการหมุนเนี่ยจะหมุนผ่านซิมบ็อก
ใช่ค่ะ อืม
โดยหลักๆแล้วตัวซิมบ็อกนี่ก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ช่วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้สามารถโทรศัพท์ไปหาเหยื่อได้มากรายต่อวันตัวซิมบ็อกแต่ละซิมแต่ละกล่องเนี่ยสามารถจุซิมได้สามสิบสองซิมบ้างหกสิบสี่ซิมบ้างเพราะฉะนั้นเขาก็หมุนได้ทั้งวันแล้วก็เบอร์ไม่ไม่ซ้ำเวียนไปเรื่อยเหยื่อก็ไม่รู้ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดปัญหาพอสมควรที่เราพยายามแก้ไขกันอยู่เนื่องจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็พยายามมาตั้งตามแนวชายแดนไทยแต่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราใช้ซิมใช้โครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่โครงข่ายอินเทอร์เน็ตของไทยเนี่ยโทรกลับเข้ามาเหยื่อจะไม่รู้ว่าเป็นโทรศัพท์ที่โทรจากต่างประเทศ
อืม อืม
โดยลักษณะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเมื่ออยู่ต่างประเทศจะโทรเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ต่างประเทศใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดโทรผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างโทรผ่าน
ค่ะใช่
วี โอ ไอ พี ก็จะมี กฎเกณฑ์ที่กสทช.ได้ประสานกับทางผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ว่าต้องใส่ prefix ให้เห็นชัดเจน ให้ผู้รับรู้ว่าเออเนี่ยเป็นเบอร์จากต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดเป็นเบอร์ที่โทรเข้ามาแล้ว
อืม
มีการ generate เบอร์ขึ้นมาใหม่
อืม
ให้เข้าใจว่าเป็นเบอร์ภายในประเทศไทยอันนั้นเขาก็จะต้องระงับ traffic การโทรเข้า กรณีล่าสุดเนี่ยโทรมาจากประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งรหัสประเทศเขาคือ
อะฮะ
สองเจ็ด ใช่ไหมครับ สองเจ็ด พอมาเติมข้างหน้า ศูนย์ สอง แล้วก็เติม
สอง
เจ็ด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  มันก็ไปตรงกับเบอร์ธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งของไทยนะ
ค่ะ
ทำให้ผู้รับเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นเบอร์ที่โทรมาจากธนาคาร
อืม ของแบงก์
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราพูดคุยกับผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะต้องระงับการโทรเข้า
อืม
หรืออย่าปล่อยเบอร์ที่มีการปลอมหรือ generate เบอร์ใหม่เนี่ยเข้ามาภายในประเทศทำให้ผู้รับนี่เข้าใจผิดได้ และส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มแก๊ง
อืม
call center อยู่แล้ว โดยปกติคนที่ทำเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นคนไทย แต่ผู้ที่บงการจริงๆแล้วที่เกิดปัญหามาโดยตลอดน่าจะเป็นคนจีนนะฮะ เราก็ได้รับเบอร์ที่คนร้ายโทรไปหาเหยื่อ แล้วก็มีการแจ้งความไว้กับทางสำนักงานสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีคือสอทของตำรวจเนี่ยนะครับเขาก็ส่งมาให้กสทช.จำนวน
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เบอร์นะฮะที่เรารับมาเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
เยอะมาก
เราก็มาตรวจสอบมาสุ่มตรวจสอบว่าพวกนี้มันโทรมาจากที่ไหนบ้าง เราก็มีข้อมูลรายละเอียดอย่างไรเนี่ยหลายเบอร์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ของใคร
อืม
เพราะมีการจดหรือว่าลงทะเบียนในนามบุคคลชาวต่างชาติบ้าง แรงงานสามสัญชาติบ้าง หรือบุคคลที่มีการปลอมบัตรประชาชน
อืม
มาลงทะเบียนบ้างก็หาผู้ที่รับผิดชอบไม่ได้
อืม
ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่กสทช.ได้ดำเนินการแก้ไขโดยการออกประกาศ
ค่ะ
ให้ยืนยันตนสำหรับผู้ที่ถือครองซิมจำนวนมากๆเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดมายืนยันแล้วก็ใครใช้ก็เปลี่ยนไปชื่อของคนใช้ซะ เราจะได้รู้ว่าใครเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบเมื่อซิมนั้นเกิดปัญหา หรือกรณีถูกนำไปใช้ในการกระทำความผิด เราก็จะได้รู้ติดตามตัวคนกระทำความผิดมาดำเนินคดีได้
อืมอืม
เราได้ออกประกาศไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมปี หกเจ็ด จำนวน สอง กลุ่มนะ กลุ่มแรกก็คือผู้ที่ถือครองตั้งแต่ หก เบอร์ถึง ร้อย เบอร์เนี่ยจะต้องให้มายืนยันตนภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม คือให้เวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
อา หกเดือนค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็ ร้อย เบอร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง เบอร์ขึ้นไป ให้มารายงานตนภายใน สามสิบ วัน คือครบไปละเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบสี่
อืม
กุมภาพันธ์ แน่นอนว่าคนที่มายืนยันตนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสุจริตชนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการใช้เบอร์นั้นต่อไปนะครับ
อืม อืมๆ
อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมมาเลยเนี่ยหรือเป็นเบอร์ที่โทรเข้าไปหาเหยื่อแล้ว เราก็มีการแจ้งความไปแล้ว นี่ก็จะรู้ว่าเบอร์ใครเบอร์ใคร
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้คงไม่กล้ามายืนยันนะ เราก็จะระงับการใช้ไป
อืม
เราก็รอจนถึงกลุ่มที่หนึ่งที่จะครบในวันที่
อา
สิบสามกรกฎาคมว่า
สิบสาม อืมค่ะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยมายืนยันตนมากน้อยขนาดไหน และเบอร์ที่เราต้องระงับนี่มีจำนวนเท่าไหร่ เบอร์เหล่านั้นเนี่ยเราเชื่อว่าอยู่ในการครอบครองของมิจฉาชีพ เพราะมิจฉาชีพเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แค่ซิมสองซิม
อืม ค่ะ
เขาใช้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
อืม
เนื่องจากตัวซิมบ็อกแต่ละเครื่องมันใช้เยอะอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องใช้หมุนเวียนไป อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราก็พยายามแก้ไขในเชิงมาตรการป้องกัน มิให้เหตุเกิด
อืม เชื่อว่าไอ้มาตรการตรงนี้เนี่ยที่ให้มายืนยันตัวตนซิม ตรงนี้เนี่ยมันคาด เราคาดหวังว่าจะ ลดจำนวนอาชญากรอาชญากรรมได้เยอะแค่ไหนคะ
เราเชื่อเราเชื่อว่ามันลดได้เพราะว่ามีการพูดคุยหารือกันหลายหน่วยงานทั้งตำรวจทั้งผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งกสทช.เนี่ยเราวิเคราะห์มาแล้วว่าตรงนี้มันน่าจะตอบโจทย์ได้
อืม
ว่าเราสามารถกำจัดซิมที่อยู่ในการถือครองของคนร้ายเนี่ยออกไปได้
อืม
จำนวนเยอะๆในคราวเดียวกันก็จะทำให้อาชญากรรมประเภทนี้ลดลงส่วนในจริงๆแล้วจะลดลงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวรอดูกลางๆปีหลังจากที่มาตรการนี้ครบระยะเวลาแล้วเนี่ยนะครับ
อา อืม
เราจะเคลียร์ซิมผีออกจากระบบจากในความครอบครองของร้ายเยอะๆเนี่ยซิมที่เขาใช้โทรไปหาเหยื่อเพราะเนื่องจากการระงับซิมแต่ละเบอร์เนี่ยไม่ใช่ทำง่ายๆนะอย่างเช่นพนักงานสอบสวนรับแจ้งความว่ามีคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหลอกเบอร์นี้โทรไปหลอกเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องรับความร้องทุกข์ก่อนสอบสวนก่อนแล้วจึงจะแจ้งระงับมายังผู้ประกอบการผ่านกสทช.ในซิมนั้นๆ
ซิมนั้น อืม อืม
ซึ่งก็ระงับได้ทีละเบอร์สองเบอร์
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการระงับนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถึงจะลดหรือไม่ลดเนี่ยเราก็มีอีก step หนึ่งตอนนี้เรามีการพูดคุยว่าถ้าเกิดระงับซิมอย่างเดียวยังเอาไม่อยู่เนี่ยนะ
อืมๆ
เราก็จะก้าวเข้าไประงับโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายใช้ด้วยเพราะเนื่องจากในตัวซิมเนี่ยจะมีตัวเรียกว่า อิมซี เป็นเลขประจำซิมอยู่ในโทรศัพท์จะมี อี เอ็ม ไอ เลขประจำโทรศัพท์อยู่เครื่องโทรศัพท์อยู่ทางผู้ประกอบการเนี่ยเขาเช็คได้ว่าโทรศัพท์เนี่ยใช้กับซิมอันไหนซิมอันไหนที่โทรไปหาเหยื่อโทรศัพท์ใช้กับโทรศัพท์เครื่องไหนเมื่อเราระงับซิมแล้วเนี่ยทางเทคนิคสามารถระงับโทรศัพท์ได้ด้วยนะ
อืม อีมี่นี่ผ่านอีมี่ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ให้ไปใช้กับซิมอันอื่นได้เท่ากับโทรศัพท์อันนั้นจะเป็นเศษเหล็กไปเลยนะเพียงแต่ตอนนี้เรากำลังดูเรื่องข้อกฎหมายอยู่ว่ามีอำนาจทำอย่างนั้นไหม
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วใครเป็นผู้มีอำนาจที่จะสั่งระงับโทรศัพท์ได้นะฮะ
อือฮึ
แล้วข้อดีข้อเสียที่จะตามมามันจะกระทบต่อผู้สิทธิชนมากน้อยขนาดไหนอย่างไรเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวเราหารือเรื่องข้อกฎหมายและข้อดีข้อเสียตกผลึกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งกำลังคุยกับตำรวจอยู่คุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการอยู่คือทางด้านเทคนิคเนี่ยมันสามารถทำได้ในกรณีที่เราจะระงับมือถือนั้นที่เคยใช้กับซิมคนร้ายเนี่ย
ซิม อา
ไม่ให้สามารถไปใช้กับซิมอื่นๆได้อีกเท่ากับมือถือนั้นเป็นเศษเหล็กไปเลยนะ
อาค่ะ
คือมันไปใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
ค่ะใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ไอ้ตรงนี้ผมว่าน่าจะส่งผลอย่างมากเพราะว่าตัวโทรศัพท์มันมีราคาซิมเนี่ยมันหาได้ง่ายเพราะราคามันถูกใช่ไหมแต่การที่จะหาโทรศัพท์ใหม่มาเนี่ยมันก็ต้องลงทุนต้นทุนก็สูงอยู่
อืม อื ม อืม
ถ้าเกิดเราทำได้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมาก แต่แน่นอนเลยคืออาชญากรออนไลน์พวกนี้นะครับโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาฉลาด มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเปลี่ยนเทคนิคใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องมีสติในการรับโทรศัพท์ในการรับข้อมูลไม่ว่าจะ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติใช้ความระมัดระวัง
อืม
อย่าด่วนตัดสินใจนะครับ
อืม
มีอะไรก็ถ้าเกิดมีคนข้างเคียงก็ปรึกษาคนข้างเคียงก่อนเราเราต้องนิ่งดึงเวลาออกไปนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปแบบใหม่ๆเราก็ต้อง
อืม
ติดตามข้อมูลข่าวสารของแหล่งข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้ ว่าตอนนี้เทคนิควิธีการของคนร้ายมีอะไรบ้าง
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายด้วยวิธีการที่เขาเคยทำกับคนอื่นมาแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ มีสติใช้ความระมัดระวัง
วันนี้เราก็ได้รับทราบนะคะว่าทางกสทช.เนี่ยพยายามเร่งทำงานเพื่อป้องกันและก็สกัดกั้นกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับประชาชนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่ทอม
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะที่มาให้ข้อมูลกับทาง InfoQuest ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ